เจออีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็นะครับ วันนี้วันพุธแล้วนะครับสวัสดี FC ทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีกันทุกๆคนที่เข้ามาชมในส่วนของสูตรหวยวันนี้นะครับกับผมแอดเปิลนักคำนวณหวยก็ จะทำการลงในส่วนของแนวทางข้อมูลนะครับชุดเด็ดชุดเน้นให้อีกตามเคยนะครับเพื่อที่จะให้สมาชิกนะครับ FC ที่ติดตามแอดเปิลเนี่ยนะครับนำข้อมูลตรงนี้ไปเสี่ยงโชคดูอีกเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นวันนี้นะครับแอปเปิลต้องขอชี้แจงนิดนึงนะครับวันนี้เป็นวันพุธแล้วนะครับก็ ขอแจ้ง FC นะครับที่รอรับในส่วนของหวยลาววันนี้นะครับคืออย่างนี้นะกลุ่มผมเนี่ยนะพังไปแล้วนะครับก็เลยอยากจะแจ้งให้ FC ว่านะครับ สมาชิกที่นะครับตอนนี้ด่วนเลยนะครับหลังจากที่ผมลงคลิปนี้จบก็จะไล่ตอบทุกคนเลยนะครับ ก็คือ นะครับเป็นกลุ่มใหม่นะครับแต่ทีเนี้ยนะครับกลุ่มนี้ไว้ใจได้เลยนะครับเพราะว่าผมจะไม่มีให้ใครลบอีกแล้วนะครับนะด่วนเลยนะก็คือเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์นะครับปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ให้สมาชิกเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาดูนะครับว่า ในส่วนของ หวยนะครับหวยลาวหรือว่ากลุ่มแอปเปิลเนี่ยนะครับ นะ จะลงเลขตัวไหนในส่วนของหวยลาวที่หลายคนเนี่ยรอกันมาเยอะนะครับซึ่งในงวดล่าสุดถูกนะครับ3ตัวโต๊ด นะครับแบบเจ๋งๆเลยนะครับก็คือ408เลยนะครับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ หวยลาวนะครับเมื่อวันจันทร์นะครับฉะนั้นวันนี้ผมจะลงสูตรนี้ให้ต่อเลยนะครับฉะนั้นนะครับรีบแอดเข้ามาเดี๋ยวผมจะ คอมเมนต์ให้ตรงใต้คลิปนะครับเข้ามากลุ่มนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเข้ากลุ่มนะครับแต่ทีเนี้ยเป็นกลุ่มที่มั่นใจได้เลยนะครับผมจะไม่ให้มีใครลบอีกแล้วนะอย่าลืมนะครับ มาวันนี้3ตัวตรงมาแล้วใครที่รอเลขชุดคัดอยู่นะครับเดี๋ยวเปิ้ลจะจัดให้นะครับ ไปดูเลยนะครับงวดที่1นี่ผมต้องบอกว่าผมใช้สูตรระยะสั้นๆนะครับ นี่เลยครับ789เลยนะครับสูตรนี้นะครับน่าจะเข้าโต๊ะใช่ไหมครับงวดแรกเดี๋ยวเปิ้ลพาไปดูนะครับ6 38นะครับ18ลบ1นะครับก็เหลือ17เราใส่เลข7นะครับในส่วนของตัวหลัก10ก็คือ0บวกกลาง3ครั้งได้0นะครับ0บวก8ได้8 8บวก3 11นะครับ11บวก7คงที่นะครับเป็น18ใครนับไม่ทันหรือว่าดูยังไงไม่ทันก็สามารถนับดูด้านตามปากกานะครับ ในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับ0บวก7ได้7นะครับแล้วก็7บวก10นะครับเป็น17 17บวก10 27นะครับแล้วก็27บวก2คงที่นะครับเป็น29ฉะนั้นนะครับชุดนี้งวดที่1คำนวณออกมาแล้วนะครับได้789นะครับ เอาละครับอันนี้เราก็ได้หางเดียวไปเลยนะครับ ฟาด789นะครับเอาละ ก็เข้านะครับ978นะครับเอาละครับ ไปดูงวดที่2นะครับก็คืองวดล่าสุดนี้เองนะครับผลงานก็เข้าส่งตัวเลขก็คือ696แบบตรงๆเลยครับในงวดที่ผ่านมาเนาะ นี่ครับฟาด6 9 6นะครับเดี๋ยวพาไปดูสูตรเลยนะครับ93 27นะครับแล้วก็ลบ1เหลือ26เราใส่เลข6เลยก็83 24 24บวก4 28 28บวก4นะครับเป็น32 32บวก7คงที่39นะครับ เลขก็หลักหน่วยของเราก็คือ4บวก2คงที่เนี่ยนะครับเป็น6 6บวก5 11 11บวก5นะครับผมเป็น16เราก็ใส่เลข6ผลได้มาก็คือ6 9 6นะครับเข้าตรงๆในงวดที่ผ่านมานี่เองนะครับแนวทางวันนี้สูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่ยังพูดไม่ทันจบเดี๋ยวก็บอกว่างวดก่อนไม่เห็นอีกนะครับสูตรนี้คือสูตรใหม่นะครับฉะนั้นวันนี้ผมได้นำข้อมูลงวดประจำวันที่1เนี่ยครับใช้สูตรนี้เลยเนาะ คัดมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวเปิ้ลนะครับจะให้ทุกคนนะครับไปลุ้นและก็ดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปดูในส่วนของตัวหลักร้อยนะครับ6บวก6นะครับ12 12บวก6เป็น18นะครับ18ลบ1นะครับเหลือ17นะครับเอาละครับเราใส่เลข7หลักร้อยครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหลัก10 0นะครับบวกกัน3ครั้งได้0 0บวก8ได้8นะครับ8บวก7เนี่ยนะครับเป็น15 15บวก7คงที่นะครับได้22ฉะนั้นนะครับให้เรานะครับทุกคนเนี่ยนำเลข2หลักหน่วยมา เอาละครับหลัก10เลข2หลักร้อยเลข7แล้วหลักหน่วยล่ะไปลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ0บวก5นี่5 5บวก5เป็น10นะครับ10บวก2เป็น12 12บวก2คงที่เนี่ยนะครับเป็น14 7 2 4นะครับเอาละครับ มาแล้วนะครับเลขหางเดียวสูตรนี้ นะครับเรา ฟาด นะครับ7 2 4นะครับเอาละครับต่อไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวเปิ้ลจะพาทุกคนไปเทียบดูนะครับอีกหนึ่งสูตรนะครับว่าจะชนหรือไม่ชนนะครับอย่างน้อยๆข้อมูลตรงนี้นะครับเซฟเลยนะครับ7 2 4เอาละ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของสูตร ที่2เลข3ตัวบนนะครับ นี่ครับ งวดที่1คำนวณได้นะครับผมในส่วนของเลขก็คือ978นะครับ นี่ออกตรงๆเลยนะครับ978ทีนี้ไปดูงวดที่2นะครับ8บวก7นะครับผมเป็น15 15บวก5 20 20บวก4นะครับได้24 24บวก2คงที่นะครับเป็น26 9 3 27นะครับ7ลบ1 7ลบ1เหลือ6นะครับ4บวก5คงที่นะครับตัวนี้ก็เป็น9นะครับน่าจะเข้าโต๊ดนะครับชุดนี้ ฟาด6 6 9นะครับ ผมว่าน่าจะเข้าโต๊ดเนาะ เอาละครับจะโต๊ดจะตรงก็เป็นเลขหางเดียวใช่ไหมครับเราก็ต้องมีลุ้นกันไปงวดที่1นะครับออก9 7 8ตรงนะครับงวดที่2 6 9 6นะครับโต๊ด เข้าหางเดียวฉะนั้นนะครับ1พฤศจิกายนนี้ ไปลุ้นในก็ดูพร้อมกันเลยนะครับ0บวก5ใน5นะครับ5บวก5เป็น10 10บวก2เป็น12 12บวก2นะครับ เป็น14ใส่เลข4ครับ6 3 18 8ลบ1นะครับเหลือ7เลขก็6บวก1เป็น7 7บวก5นะครับคงที่เป็น12เอาละครับ เม็ดเดียวนะครับชุดนี้ หวยมาสวยมากงวดนี้นะครับ Apple คำนวณได้4 7 2เอาละครับทีนี้นะครับ เราได้2สูตรแล้วนะครับเป็นหวยสูตรชุด3ตัวบนเม็ดเดียวเนี่ยนะครับฉะนั้นนะครับไปเทียบดูนะครับว่าจะชนหรือไม่ผมว่างวดนี้มีเฮแน่นอนนะครับเอาละ ก็สูตรนี้2สูตรเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลในส่วนของตัวเลขก็คือ724กับ472นะครับ724กับ472ฉะนั้นเจอล็อตแล้วใส่ได้เลยนะครับในส่วนของข้อมูลตรงนี้ได้นำมาฝากเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะครับผมนะ รีบเลยนะครับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มตอนนี้เนี่ยนะครับ รอรับเลขผมได้เลยเดี๋ยว Apple จะปักหมุดในส่วนของเรื่องกลุ่มให้ตอนนี้นะครับ ดูจบนะครับจิ้มเข้ามาได้เลยนะครับด่วนเลยนะครับตอนนี้หวยลาวให้แล้วสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปแล้วเดี๋ยวไงผมจะแจ้งอีกทีรายละเอียดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ